สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง เพนด้า ป๋าปั่นนะครับผมคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเกม Cocktailnights นะครับหรือว่าสาวบาร์นะครับผมมาเรามาดูหน้าเกมกันนะครับผมหน้าเกมก็จะมาเป็นรูปแบบนี้นะครับจังหวะนี้นะครับผมผมก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม เล่น bet ที่ห้าบาทก่อนนะครับกับการไหลนอกนะครับดูจังหวะการแตกการเข้าของเกมเกมนี้กันดูเลยนะครับ ไหลนอกเนี่ยคือผมจะหมุนสิบทีนะครับผมจังหวะนี้หมุนไป ไหลไปครับผม อ่าวายมานะครับผม ได้มาสิบบาทนะครับมาจังหวะนี้สวยๆนะครับ อ่า สาวบาร์นะครับผมกับเกมเกมนี้นะครับผมมาจากค่าย พี จี สล็อต นะครับ จังหวะนี้ไม่เข้านะ มาเรามาดูกันครับ ขอขอสักทีนะ scatter ไม่เข้าไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับผมใจเย็นๆนะครับใจร่มๆนะ เราจะมาซื้อ feature กัน bet นี้นะครับผมจังหวะนี้ มันได้ก็คือได้นะครับผมเออ เรามาดูกันนะครับ มันไม่เข้านะครับสรุปว่าไหลนอกเปอร์เซ็นต์การแตกเนี่ยคือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูการไหลในกันนะครับการซื้อ feature ของเกมเกมนี้นะครับ มา การไหลในของเขาเนี่ยค่าใช้จ่ายของเขาก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมจังหวะนี้เริ่มเลย อ่า วายมาอย่างนี้ scatter มาอย่างนี้ ขออีกตัวได้ไหม scatter ไม่เข้าครับผมได้แต่วายนะครับผม อ่าจังหวะได้ไหม ขออีกได้ไหม scatter อ่าจังหวะนี้ scatter มันเข้านะครับผมจังหวะนี้ scatter มันเข้า แล้วก็หมุนฟรีสิบครั้งนะครับผมอ่า เรามาลุ้นกันนะครับผมกับ bet ห้าบาทเนี่ยเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้เงินรางวัลรวมของของ bet เนี้ยเท่าไหร่นะครับผมอ่า ได้เงินรางวัลก้อนโตนะครับผมจังหวะนี้สวยๆครับอ่าได้เงินรางวัล mega ครับผม สามร้อยสิบสองบาทนะครับผมกับการซื้อ feature bet ห้าบาทนะครับผม อ่าแต่ว่าเรายังหมุนไม่จบนะ เรายังเหลืออีกเจ็ดหมุนนะครับผมจังหวะนี้สวยครับผมตัวคูณมา เงินรางวัลก้อนโตเข้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้สวยครับ สาวบาร์นะครับผม มันนั่งกับพี่มีน้องแหมจัดไปครับ เรามาดูเงินรางวัลก้อนโตกันนะครับเราได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะครับผม จังหวะนี้สวยนะครับผมผมรู้สึกว่าการซื้อฟีเจอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมจังหวะแตกอย่างเงี้ยครับจังหวะ combo เนี่ย คูณหกคูณแปดคูณสิบอย่างเงี้ยครับโอกาสเข้ามันเข้าเนี่ยครับคือมันก็เข้าค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับผม อ่าจากการไหลในนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเงินรางวัลรวมของเราได้เท่าไหร่นะครับผมกับทุนห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม อ่า ไปหมุนครั้งสุดท้ายนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับผมสาวบาร์นะครับผมได้มาหกร้อยสามสิบสองบาทนะครับผม อ่า รับเงินรางวัลไปก่อนนะครับผม แล้วผมจะมาเพิ่ม bet นะครับผมไปที่ bet สิบบาทนะครับผม อ่า bet สิบบาทนี้เนี่ยเราหมุนล้างหน้าเกลือไปก่อนนะครับผมสิบหมุนนะครับเปิด auto ไป สิบทีเริ่มหมุนอัตโนมัติมา เรามาลุ้นกันนะครับ ดูซิว่าการไหลนอกของเขาเนี่ย จะแตกไหมครับผมอ่าเหลืออีกหกหมุนเจ็ดหมุนนะครับผม อ่า เรามาลุ้นกันนะครับ ส่วนใครนะครับผมส่วนใครนะครับที่สนใจนะครับเล่นเกมเกมนี้ตามกันมาได้เลยนะครับผม ไปเล่นเว็บเว็บไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยคือผมแนะนำมาที่ที่นี่เลยครับผมยูโรหนึ่งหกแปดครับผม เว็บนี้เขาดังครับผมอ่า ดังเรื่องอะไรไม่รู้นะ <laughs> เรื่องบิดหรือเปล่าผมไม่รู้เออ ไปดูกันเอาเองนะครับผมไม่ว่ากันนะครับไปเล่นเว็บไหนก็ได้นะเออ เงินรางวัลก้อนโตเข้ามานะครับผม มันจะเข้ามาให้สักครั้งหนึ่งนะครับผมกับการไหลนอกนะครับผมอ่า ได้เงินรางวัลเมกานะครับผม อ่าสาวบาร์นะครับผม มานั่งในใจพี่ไม่น้องเออมา เดี๋ยวอีกหนึ่งหมุนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาซื้อฟีเจอร์ กับ bet สิบบาทดูนะครับผมว่าค่าใช้จ่ายของเราจะพอไหมครับผมอ่าเรามาลุ้นกันนะครับ อ่ามันจบแล้วนะ จังหวะนี้วายมาคูณสองเออ เข้าไปเข้าไป ตัวคูณมันโหดมากเลยนะครับผมกับเกมเกมนี้นะครับจังหวะวายมาอย่างนี้ ได้มาเป็นพันแล้วนะครับผม กับการไหลนอกนะครับผมเออจังหวะเข้าให้ก็เข้าให้นะครับผมจังหวะมันไม่เข้าก็คือมันไม่เข้านะใจเย็นๆนะครับผมอย่าพึ่งไปหัวร้อนนะครับผมเออ ได้เงินรางวัลก้อนโตครับผมกับการไหลนอกเนี่ยเบ็ดสิบบาทนะ มาเรามาดูกัน ลุ้นกันนะครับ ได้ที่เท่าไหร่อ่า เราได้เงินรางวัล super mega ครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับผม อ่า แล้วทีเนี้ยคือผมแนะนำนะครับผม scatter คาหน้าจออยู่เงี้ยสามตัวอย่างเงี้ยครับคือผมแนะนำนะให้ซื้อ feature ไปเลยนะครับผม อ่าการซื้อ feature เนี่ยกับ bet สิบบาทเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมเรามาเริ่มเล่นกันนะครับผมอ่าเพราะเปอร์เซ็นต์การเข้าเนี่ยมันจะดีกว่านะครับผมถ้ามันคาหน้าจอมาอย่างนี้นะครับ อ่า สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะตามกันเข้าไปเล่นนะครับถามว่าเกมเกมนี้ชื่อเกมอะไรชื่อว่าเกม Cocktail Night นะครับผมหรือว่าสาวบาร์นะอ่า มาเรามาเริ่มกัน เรามาลุ้นกันนะครับ scatter เรามาลุ้นวายกันนะครับผมจังหวะนี้วายเข้ามาสองตัวครับ คูณสี่ไปแล้ว ได้แค่เงินรางวัลก้อนโตครับกับ bet สิบบาทนะครับผม กับการไหลในนะซื้อฟีเจอร์นะครับผม จังหวะนี้สวยนะ เออ เรายังเหลืออีกแปดหมุนอยู่นะครับยังจังหวะนี้ อ่าวายมา ไม่เข้านะครับผม วายมาอย่างนี้สวยครับผมคูณแปดไปครับจังหวะนี้ ดิ้งครับผมดิ้ง ดิ้งยังไงครับผมนั่งอย่างนี้กระแทกใจจริงๆนะครับผม <laughs> แหม น้องเขาน่ารักนะครับผมเออ น่ารักอย่างเดียวไม่พอตังมาให้อีกต่างหากนะครับผมอืมจังหวะมันเข้าให้ก็มันเข้าให้นะครับผมไหลได้ไหลดีนะครับผม ไหลอย่างน้ำผมไม่รู้นะ ไปเล่นกันเอาเองนะครับผม อ่า ถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่แตกดีๆนะครับผมคือการไหลในครับผมการซื้อฟีเจอร์นะครับกับเกมเกมนี้นะ อ่าเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเงินรางวัลรวมเราได้เท่าที่เท่าไหร่นะครับผม กดเลย อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาทนะครับผมอ่า ไปต่อครับการซื้อฟีเจอร์ของเรายังไม่จบนะเรายังเหลืออีกห้าหมุนนะครับผมมา เดี๋ยวตอนท้ายเรามาดูกันนะครับว่าเงินรางวัลรวมของเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผม อ่าให้มาสามสิบหกวายมาอย่างนี้สองตัวสวยครับผม คุณ ได้แค่เงินรางวัลก้อนโตนะครับผม เข้า super mega ไหม ได้มาอีกรอบไหมครับ ลุ้นกัน อ่าได้เงินรางวัล mega ครับผมไม่ถึงกับซูเปอร์นะครับผม อ่า จัดไปครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ได้เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ กับ bet สิบบาทนะครับผมการไหลในนะอ่าสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเข้าไปเล่นนะครับเข้ามาตามเล่นกันได้เลยเลยนะครับเว็บเว็บนี้นะครับแนะนำนะเว็บยูโรหนึ่งหกแปดชื่อว่าเกม Cocktailnights นะครับผมหรือว่าสาวบาร์นะครับสำหรับวันนี้ช่องแพนด้าป่าปั่นขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ